ก็จะไม่ได้โทษเขาซะทีเดียวทั้งหมดถ้าฟังในเหตุผลบางเหตุผล บางที เขาก็อาจจะไม่ใช่คนผิดทั้งหมดหนิงก็พูดตรงเป็นคนที่พูดตรงประมาณนึงตรงจนเขาก็ คงกลัวว่าถ้าสมมติหนิงพูดไปแล้วตรงๆว่าหนิงต้องการความจริงใจในการขอโทษต้องการการสำนึกผิดในการขอโทษขอหนิงดีๆหนิงก็ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็คือคลิปนี้ต้องน้องต้องโพสต์ขอโทษหนิง1 ปีในไอจี
ใช่
แล้ว
สำหรับคดีความก็น่าจะจบเพราะว่าหนิงก็บันทึกยอมความให้ตัวเลขที่ตั้งไว้คือหนิงตั้งไว้ที่10 ล้านบาทค่ะแต่หนิงให้ที่3 ล้านบาทผ่อน4 ปีแอบแบบมือสั่นเบาๆอะค่ะ
สรุปว่าวันนี้ยังไงคะ
เหนื่อย ยาวนานมากก็ <sighs> เดี๋ยวนะ ก็ตาม จริงๆวันนี้เป็น เขาเรียกอะไรวันสืบพยานใช่ป่ะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าทางศาลเขาก็ยังขอไกล่เกลี่ย ก็ไกล่เกลี่ยกันค่ะ
การไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่หนิง
แล้ว ผลสรุปบทสรุปของวันนี้
ก็ ยาวนานค่ะยาวนานก็ จริงๆหนิงก็มีธงอยู่ในใจของหนิงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้ฟังเรื่องราว คือจริงๆถ้าสมมติได้มาไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่วันที่หนิงมารอ2 วันมันก็จะอาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างเร็วขึ้นหรือยังไงก็
สองครั้งแรก
เรื่องราวหลายๆเรื่อง ที่รับฟังค่ะก็ เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็รู้สึก เห็นใจ
เห็นใจทางฝ่ายผู้หญิง
ในฐานะใช้คำว่าเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันดีกว่า
ค่ะแต่ธงในใจตอนแรกธงในใจตอนแรกที่พี่หนิงบอกว่ามีมาค่ะเป็นแบบ
อะไรที่ทำให้
จริงๆจริงๆหนิงก็มีใน option ของหนิงอยู่แล้วว่าโอเคถ้าสมมติคือเวลาเรามีเรื่องมีราวอะถ้าสามารถที่จะ พูดคุยกันได้ ไกล่เกลี่ยกันได้มันก็ดีไม่ต้องมีเรื่องราวยืดเยื้อแต่โอเคถ้าพูดคุยกันไม่ได้ไกล่เกลี่ยกันไม่ได้หนิงก็จะมีธงของหนิงซึ่ง ศาลเองก็ ท่านก็เมตตา พิจารณา ว่าโอเค สิ่งที่เราสมควรจะต้องทำควรเป็นยังไง สิ่งที่ทางคู่กรณี น้องเขาสมควรจะทำเป็นยังไงแล้วก็ ให้พบเจอกันที่ตรงกลางที่ดีที่สุด ในส่วนหนิงอะถ้า มัน มีการ เข้าใจ อย่างจริงๆหนิงพูดตั้งแต่วันแรกที่หนิงให้สัมภาษณ์อยู่แล้วว่า จำนวนเงินสำหรับหนิงไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่ากับ การที่เวลาเราทำผิดแล้วเราก็ยอมรับว่าเราผิด แล้วเราก็แค่แก้ไขสิ่งนั้นถ้าสิ่งนั้นน่ะหนิงรับรู้ได้ด้วยใจมันก็จะจบลงด้วย การประนีประนอมที่ดีค่ะ
แสดงว่าธงหนิงที่ว่านี่คือมันมีทั้งเรื่องของการรู้สึกผิดรับผิดชอบแล้วก็เรื่องของค่าที่เขาต้องชดใช้
ใช่ค่ะ
รวมกัน
ใช่รวมกันค่ะ
ซึ่งวันนี้การไกล่เกลี่ย
ตกลงกันได้
การไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ก็ ทางน้องเขาก็ยินดีที่จะลงขอโทษหนิงซึ่งน้องเขาก็ลงเรียบร้อยแล้วก็ มีข้อตกลงกันก็อันนั้นก็คือคงเป็นในรายละเอียดนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่หนิงเป็นเงื่อนไขของเราด้วยใช่ไหมการที่จะต้องให้เขาลงขอโทษอะไร
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเป็นกระบวนการที่ทางศาลท่านพิจารณาค่ะ
ว่าสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบมีอะไรบ้าง
คืออย่างที่หนิงบอกแล้วว่าเวลาที่ขึ้นศาลแล้วมีการที่ว่าจะต้องไกล่เกลี่ยกัน ศาลเนี่ยก็จะ ดูว่าสิ่งที่หนิงต้องการคืออะไร ท่านก็สอนหนิงนะบอกว่าสิ่งที่เราต้องการท่านก็รู้ว่า ต่อให้สมมุติว่า ใครคนใดคนหนึ่งผิดหรือไม่ผิดหรือยังไงเรายังไม่ต้องไปฟันว่าใครผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการแบบนี้คู่กรณีเราทำได้แค่ไหน ก็เอาให้มันพอเหมาะพอควรกับสิ่งที่ เราต้องการแน่นอนที่สุดแหละความต้องการของเราเราอาจจะต้องการที่จะสูงกว่าที่คู่กรณีจะทำได้ท่านก็จะให้เราเนี่ยลดเพดานความต้องการของเราลงมาทางคู่กรณีก็ให้เพิ่มมากขึ้นมาหน่อยให้มันมาเจอกันที่ตรงกลางได้ก็คือ ท่านก็น่ารักค่ะท่านก็ใช้เวลากับเราทั้งวันเหมือนกันจริงๆ
ซึ่งแต่หนิงก็พอใจใช่ไหมคะกับเพดานของเราที่ลดลงมาประมาณนั้นแหละ หรือว่า
คือถ้าถามหนิงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถามหนิงเอาแบบจากใจ
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องแอปอะไรถามว่าหนิงพอใจไหมอาจจะไม่ถึงที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่หนิงรับได้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะบางครั้งการสู้กับใครอ่ะไม่สำคัญเท่ากับการสู้กับ ทิฏฐิที่อยู่ในใจ การสู้กับสิ่งที่เป็นตัวเรา แล้วเราก็จะพอถ้าเราก้าวผ่านตรงนั้นไปได้ เราก็จะก้าวผ่านชีวิตขึ้นไปได้อีก step หนึ่ง คือเราไม่จำเป็นต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง
อืม
แล้วก็เปิดทางให้น้องเขาได้มีโอกาสใช้ชีวิต ต่อไปก็ ไม่อยากให้ใคร ไปว่าอะไรเขาแล้วล่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เห็นพี่หนิงมีบอกว่ามีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกัน อันนี้คือแบบเป็นเรื่องราวที่ทำให้
อันนั้นคืออะไรอะ
ก็คือจริงๆแล้วหนิงว่าน้องเขาก็น่าจะอธิบายได้ในส่วนหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาควรเขาทำนะคะ ในส่วนหนึ่งแล้วเราอย่าไปลงดีเทลอะไรให้มันเยอะแยะมากมายหนิงว่ามันก็ชัดเจนว่า หนิงก็ได้สอนน้องนะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็คือมันผิดไปแล้วเราก็ถ้าวันนี้ยอมรับที่จะแก้ไขมันก็ จะเปิดทางให้เขาได้มีโอกาสแก้ไขตัวเขา
หนิงได้มีโอกาส
เงี้ยได้มีน้ำตาออกมาบ้างไหม
หนิงเหรอคะหนิงไม่มีค่ะหนิงไม่มีเพราะว่า ด้วยความที่มันก็คงมันหนิงก็ผ่าน อะไรมาเยอะมากนะตอนนี้สิ่งที่หนิงพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดคือ พยายามใช้สติแล้วก็เอาเหตุและผล มานั่งคุยกัน ว่ามันเกิดสิ่งเนี้ยเพราะอะไรน้องเขาทำสิ่งนี้เพราะอะไร ก็จะไม่ได้โทษเขาซะทีเดียวทั้งหมดถ้าฟังในเหตุผลบางเหตุผล มันก็สอนให้เราเรียนรู้ว่าถ้าบางครั้งเราลดทิฐิคือลดเพดานตัวเราเองลงอ่ะ เราฟังเขาเยอะๆบางที เขาก็อาจจะไม่ใช่คนผิดทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่า เขาก็ยอมรับว่าเขาก็พลาด
อืม
ซึ่งในช่วงต้นที่เจอหน้ากันเนี่ยหนิงเองหนิงก็ยอมรับว่าหนิงก็พูดตรงเป็นคนที่พูดตรงประมาณนึงตรงจนเขาก็ คงกลัว
อืม
อืม
แต่คำว่าตรงของหนิงอ่ะมันคือความจริงจริงๆก็ยังดีที่ว่าเขารับความตรงๆของหนิงได้เร็วแล้วก็รีบพยายามคิดทุกอย่างได้เร็วมันถึงจบลงได้เพราะว่าถ้าสมมติหนิงพูดไปแล้วตรงๆว่าหนิงต้องการความจริงใจในการขอโทษต้องการการสำนึกผิดในการขอโทษแล้วหนิงพูดตรงขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็จะไกล่เกลี่ยลงลำบาก แต่ก็ถือว่าเขาก็ทำในส่วนของเขาได้ดีมากๆ
เมื่อเช้าเป็นการเจอกันครั้งแรก
คำไหน
รู้สึกไงบ้างวินาทีที่แบบปะหน้ากันนะคะ
ความรู้สึกแรกที่เห็น
ก็แอบแบบว่าแอบแบบมือสั่นเบาๆอะค่ะแอบมือสั่นเบาๆจะปฏิเสธว่าไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรก็คงแอบไปนิดนึงอะ
ไม่ได้
ก็รู้สึกอะค่ะรู้สึกและยิ่งรู้สึกเท่าไหร่ก็ยิ่งพยายามหายใจลึกๆสูดหายใจลึกแล้วก็บอกว่าสติสติสติ
อืม
คุยด้วยเหตุและด้วยผล
แสดงว่าเช้าก็ยอมรับว่ามีอารมณ์มันปี๊ดขึ้นเหมือนกัน
ด้วยเหตุและด้วยผล คือแต่ว่าในกรณีที่ปี๊ดขึ้นมันคือปี๊ดขึ้นแค่ตัวหนิงเองไงคะหนิงไม่ได้ไปปี๊ดอะไรใส่ใคร
แต่เราก็คุมมันได้ ไปอะไร action กับเขา
แต่การพูดจาของหนิงเวลาคุยอ่ะหนิงก็เป็นคนพูดจาตรงๆเพราะหนิงบอกว่าคุยกับหนิงเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว
อืม อืม ประโยคไหนของเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรายอมลดทิฐิตัวเองลง
ใจอ่อนน่ะ
อืม
เราที่ทำให้หนูใจอ่อน
จากที่ตอนแรกไม่ยอมความแบบเอ้ยยังไงเราก็ไม่ยอมแน่นอนอืม
เรามีธงของเรามาอะไรเงี้ย
คือจริงๆไม่ได้ว่าตั้งธงมาว่าจะไม่ยอมอะไรเลยนะคะ
อืม
ก็คือโอเคถ้าไกล่เกลี่ยกันได้ก็คือจะยอมกันในประมาณนี้แต่ถ้าเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมก็จะยอมลงมาได้อีกประมาณนี้คือหนิงจะมีเวลของหนิงแต่ก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ตามเวลที่หนิงพึงพอใจหรอก
อืม
แต่ในเวลที่ไม่ได้พึงพอใจแต่มันก็อยู่ในสิ่งที่ ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็พอรับได้แล้วก็
รับได้
เปิดทาง คือหนิงว่าคนเราอ่ะคนเรานะ ถ้าทำผิดนะแล้วเรายอมรับ แล้วเราแก้ไขมันอ่ะ พวกเราก็ควรที่จะให้อภัยเขา
อืม
มันทำยากมากนะพี่
อืม
หนิงเองหนิงพูดอะก็ยากมากหนิงก็ต่อสู้กับความรู้สึกในใจหนิงแต่เราต้องทำนะวันนี้เนี่ยเราต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็สังคมมันก็เป็นแบบเนี้ย
ก็เรียกว่าวันนี้พี่หนิงให้อภัย
หนิงให้อภัยค่ะ
อืม
ค่ะนั่นแหละ
ได้ฟังคลิปที่เขาโพสต์ขอโทษหรือยัง
ฟังแล้วค่ะได้ฟังแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างในสิ่งที่เขาพูด
ก็อย่างที่บอกแหละว่าจริงๆอยู่กันทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น โดย detail หนิง มันทราบ detail เยอะกว่าที่เขาพูดก็เห็นใจเขา
อืม
ก็เห็นใจเขาก็อย่างที่บอกว่าคนเรา ถ้าเราทำผิด ยอมรับเลยแล้วก็แก้ไข ทำทุกอย่างให้แมนๆเขาก็กลัวนะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย
จะมี feedback อะไร
จะมี feedback อะไรเกิดขึ้นกับเขาหนิงได้แต่พูดกับเขาว่านี่คือสิ่งที่เราเป็นคนทำ
อืม
เราต้องยอมรับกับมัน จะแก้ไขมันใช่ไหม จะไม่ทำแบบนี้แล้วใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ก็แค่นั้นเองแล้วหนิงเชื่อว่าคนทุกคนน่ะไม่ว่าตัวหนิงหรือว่าคนที่ดูทีวีพี่ๆทุกคน ก็จะรู้ว่าถ้าเขาแก้ไขมันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะใช่ปะล่ะใช่ไหมคือถ้าเขาแก้ไขได้แล้วถ้าเราไม่ชื่นชมเขาแล้วเราไปซ้ำเติมเขาอยู่เรื่อยๆถามว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงอะ
อืม
ถูกป่ะชีวิตคนเราไม่มีใครไม่เคยทำผิด
ตามที่ศาลพิจารณามาค่ะพี่หนิงคลิปเนี้ยต้องมีการแบบว่าโพสต์ไว้นานประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเงื่อน
ในเงื่อนไขในข้อตกลงอะค่ะระยะเวลา
คือจริงๆจริงๆแรกเริ่มเดิมที
นานแค่ไหน
คุยกันไว้4 หรือ 5 ปีอันนี้หนิงจำไม่ได้ชัวร์แต่ว่าน้องเขาขอหนิงว่า1 ปี
อืม
หนิงก็โอเคที่1 ปีคืออย่างที่หนิงบอกว่าหนิงเป็นคนไม่ได้เป็นคนยาก ถ้าหนิงรับได้ถึงความที่ว่าพยายามจะแก้ไขในเรื่องที่ผิดหนิงเองหนิงก็เป็นคนที่คุยไม่ได้ยากแล้วก็ขอหนิงดีๆหนิงก็ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็คือคลิปเนี้ยต้องน้องต้องโพสต์ขอโทษหนิง1 ปีในไอจี
ใช่
แล้วก็ลบหลังจากนั้นลบได้
ได้
ซึ่งหลังจากวันนี้ไปเรื่องคดีความก็คือเรียบร้อย
สำหรับคดีความก็น่าจะจบเพราะว่าหนิงก็บันทึกยอมความให้ค่ะ
อืม
อือฮึสำหรับตัวเลขน้องก็รับผิดชอบในส่วนที่น้องควรจะรับผิดชอบ
อ่า
ในระยะเวลา4 ปี
ก็คือเป็นการ
ก็ค่อย
ทยอยนะ
ทยอยจ่าย
ทยอยจ่าย
ๆค่อยๆใช่
มันสามารถบอกมูลค่าได้ไหม
ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขา
เป็นตัวเลขตามตั้งไว้ไหมคะพี่หนิงหรือว่ามีการ
ไม่ค่ะตัวเลขไม่ได้ตามที่ตั้งไว้อะค่ะ
นี่ก็ลดให้อีก
ตัวเลขที่ตั้งไว้คือหนิงตั้งไว้ที่10 ล้านบาทค่ะแต่หนิงให้ที่3
อา
ล้านบาทก่อน 4 ปี
อา
อืม
ซึ่งถือว่า
ถือให้ว่าถือว่าให้เยอะ
เยอะ ลดลงมาเยอะ
ก็อย่างที่หนิงบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันได้ดั่งใจทุกอย่างหรอก
เออ อืม
ถามว่าตอนอยู่บนบัลลังก์ <chuckles> หนิงก็แอบมีขัดใจเบาๆแต่เมื่อผู้ใหญ่สอนคำพูดที่ท่านสอนบนศาลก็เป็นคำพูดที่น่าฟังคำหนึ่งตรงที่ว่า เราอาจจะตั้งเป้าไว้สูงเราก็จะต้องดูว่าน้องเขาทำได้แค่ไหนถ้าเขามีความจริงใจที่เขาอยากจะทำให้เราก็ต้องดูว่าเขาทำได้แค่ไหนแล้วเราสามารถลดลงมาได้อีกไหมคือมันก็แค่นั้นมันก็คือการเอาชนะใจทิฏฐิมานะตัวหนิงเองอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่พอหนิงก้าวผ่านมันได้ มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งให้หนิงรู้สึกว่า ก็แค่นี้แหละ
แสดงว่าเรื่องคดีจบสิ้นหมดแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าคดีของหนิงกับของน้องเขา
ที่ฟ้องน้อง จบแล้ว
ตอนนี้ถือว่าจบ
กับของน้องนะคะจบค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ใช่
แล้วมันจะมีอีกกระแสที่ว่าเออก่อนหน้านี้เหมือนเขาอาจจะฟ้องกลับเราในเรื่อง
ที่ ที่เราเปิดหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟ้องในเรื่องคดีอาญาหนิงใช่ไหมคะก็จบค่ะก็จบเพราะว่าน้องเขาก็
ค่ะ ค่ะ อ่า
คุยกับหนิงว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความรู้อะไร
อืม
ที่ว่า เขาบอกเขากลัวหนิงเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีไหน แล้วบางทีเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายเขาฟังสิ่งที่ทนายพูดมา
อา
ว่าอาจจะเป็นว่าฟ้องคดีนั้นคือถ้าพูดกันในแง่กฎหมายถ้าเราเคยขึ้นศาลกันเราก็จะรู้แล้วว่าหมัดแลกหมัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ส่วนคดีนั้นเนี่ยถามว่า สิ่งที่หนิงเปิดหน้าเขาอ่ะมันผิดไหมหนิงเองหนิงก็ต้องยอมรับว่าตัวหนิงเองก็ผิดในกรณีพรบใช่ไหมคะก็คือเราก็ไม่สามารถจะเปิด
เผยแพร่
เผยแพร่หน้าได้แต่วันนั้นน่ะ ด้วยเหตุผลจริงๆเลยเนี่ยมันคือเหตุผลแค่เหตุผลเดียวว่าหลานหนิงอ่ะโดนเรื่องการเป็นการเข้าใจผิดในการเป็นภรรยาน้อยแล้วเรื่องอย่างเงี้ยกับเยาวชนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์อ่ะมัน
เข้าใจผิด
sensitive พอสมควรมากๆแล้วกับเด็กอ่ะสมัยนี้ก็รู้อยู่ว่ามันมีปมไม่ได้เพราะมันมีปมเราก็ไม่รู้ว่า
จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะไปเกิดอะไรขึ้นอีกหนิงก็คือตัดสินใจทำสิ่งนั้นเท่านั้นเอง ถามว่า ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแล้วก็คิดแค่ว่าจริงๆรูปเนี่ยมันก็ถูกอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแค่ว่ามันถูกคาดตาเอาไว้
อ่า
หนิงไม่ได้ไปเอารูปอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่มันมีอยู่ในโซเชียลและในโซเชียลเองถ้าใน TikTok เองก็ไม่ได้คาดตาด้วยอะไรเงี้ยหนิงคิดแค่นั้นเลยค่ะ
คือส่วนตัวพี่หนิงเนี่ยตอนนั้นแค่อยากปกป้องคนในครอบครัวประมาณนี้
ไม่ได้คิดจะประจานอะไรเขาไม่ได้มีเจตนาจะประจาน
อารมณ์หนิงวันนั้นเนี่ยหนิงไม่มีเจตนาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอารมณ์เดียวเลยนะวันนั้นน่ะคือถ้าคนไม่ได้เป็นแม่คนจริงๆแล้วลูกต้องเจอปัญหาเราจะไม่เก็ตเลยว่ายังไงแล้วปัญหาของการเลี้ยงเด็กสมัยนี้จริงๆอ่ะมันหนักหน่วงพอสมควรเลยนะว่าการบูลลี่หรือการอะไรเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าปัญหามันเกิดขึ้นที่ครอบครัวเราเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหาให้กับครอบครัวเพื่อนเราก็แก้ปัญหาซะแค่นั้นเองคิดแค่นั้นเลยจริงๆ
อืม อืม
หลายคนมองว่าเรื่องนี้มันเป็นคดีที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นการทวงคืนศักดิ์ศรีของเมียหลวง พี่หนิงมองยังไง อืม
ก็จริงๆถ้าย้อนกลับไปนะหนิงขออย่าใช้คำว่าศักดิ์ศรีเลยดีกว่า
อืม
คือถ้าใช้คำว่าศักดิ์ศรีมันก็จะกลายเป็นว่าเราอ่ะ จะมีตัวตนมีอีโก้
อืม
ถูกป่ะแต่สิ่งที่หนิงทำคือหนิงจะไม่ปะทะกับสิ่งที่เกิดปัญหา
อืม อืม
เอง คือเรามีกฎหมายเราก็แค่ใช้กฎหมายจัดการเรื่องเท่านั้นแล้วพอใช้กฎหมายจัดการเรื่องอ่ะหนิงบอกเลยว่าวันนี้หนิงคิดไม่ผิดเพราะทุกอย่างมันจบออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆสวยทั้งตัวหนิงเองแล้วก็สวยทั้งตัวน้องเขาด้วยหลายๆอย่างแล้วก็สิ่งที่น้องเขาพูดหนิงว่าเขาพูดดีนะ
อืม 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 อืม
ว่าในเรื่องของบทเรียนอะไรหลายๆอย่างว่าบางทีเราก็อย่าเชื่อภาพที่มันเห็นกับสิ่งที่มันเป็น
คำพูดน้องในคลิปอะค่ะมันจะมีแบบคนฟังแล้วก็จะรู้สึกว่า พี่จินดูจะมีความ
ไม่
ทัวร์น่า
มันเหมือน
จะโยนทัวร์น่าจะแบบไปทางนู้นแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีการ รักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนิงอืม
แล้วก็
อืม
อันนี้ตอบยากจังพอมันมาโยนกลับมาเป็นหนิงก็ตอบยากจังก็อย่างที่หนิงบอกแหละ
อืม อืม
ว่าทุกปัญหาทุกเรื่องทุกปัญหาเลยอะทุกเรื่องราวถ้าเราอะทำตามสิ่งที่เราตกลงรักษาคำพูดและเรามีความรับผิดชอบปัญหามันก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
แค่นั้นเองเลยจริงๆ
ในเห็นว่ามีกอดมีอะไรกันด้วยในห้องพิจารณาคดี
อ๋อไม่หนิงไม่ก็คือ เขาตัวเขาก็ร้องไห้หนักมากอะนะหนิงก็เดินไปตบไหล่เขาก็ แล้วมันก็จะผ่านไป
อืม
มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านไป
เหมือนเราไปให้กำลังใจไปปลอบเขา
อืม
แล้วมันก็จะผ่านไปแค่ขอให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้า inner เราอะเราผิดจริงๆเราก็แก้ไขมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลยดูว่าฟังเหมือน
อืม
มันจะง่ายแต่จริงๆเวลาจะก้าวผ่านนะแล้วถ้าเขาก้าวผ่านสิ่งนั้นได้อะ หนิงเชื่อว่าพอเขาหลุดจากวันเนี้ย
อืม
พรุ่งเนี้ย ต่อให้คนด่าเขาอะยังหนิงเชื่อว่ายังมีคนด่าน้องเขานะแต่เชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะมีรอยยิ้มมากขึ้นเพราะมันไม่อยู่ในอก
อืม
มันไม่อยู่ในอกอีกแล้วอะไรเงี้ย
มันเหมือนตอนนั้นมันเหมือนปลดล็อก
หนิงเองด้วยไหม
บางอย่างไหมพี่หนิงอืม
การเดินไปปลอบคนที่ทำให้เรา
คือจริงๆ
ทำ
รู้สึกเสียใจสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสิ่งที่เก็บมาตลอดอืม
ไม่รู้ความรู้สึกนั้นมันคือความรู้สึกที่หนิงอยากทำสิ่งนั้นหนิงไม่ได้เสแสร้งแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือ มันก็ทำให้หนิงไปอีก step นึงนะ โตขึ้นไปอีก step นึงแล้วก็อย่างที่หนิงบอกแหละอย่าคิดคำว่ามันคือศักดิ์ศรีหนิงคิดว่า บางครั้งการแก้ปัญหาด้วยการสื่อสารแล้วเหตุผลเนี่ยคือ การใช้เหตุผล เพราะว่าในความผิดของแต่ละอันน่ะมันย่อมมีเหตุผลของมันว่า มันผิดสิ่งนี้ด้วยเหตุผลอะไรและถ้าตัดอีโก้ออกไปได้เยอะๆอ่ะนี่หนิงก็ไม่ได้ว่าได้หมดนะแต่ก็ถือว่า
เรียกว่ายอม
ได้เยอะละ
ได้ครึ่งหนึ่งอืม อืม
แล้วก็ค่อยๆฝึกมันไป
อืม
มันก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าฆ่ากันตายแล้วก็ต้องแบบตีกันตายตามหน้าข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วหนิงเชื่อว่ากฎหมายของประเทศเราข้อนี้ก็ ต้องขอบคุณศาลมากๆอ่ะคือเป็นอันนึงที่ทำให้เห็นในหลายๆหลายๆด้านหลายๆมุมหลายๆมิติ
ค่ะอย่างถ้าย้อนกลับไปค่ะเขาบอกพี่หนิงไหมคะว่าเอ้ยทำไมนัดครั้งแรกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบไม่ได้มา
ทำตัวยังไม่ถูก
อืม
ไม่รู้จะทำตัวยังไง
วันนี้เรียกว่าสบายใจขึ้นไหมคะพี่
สำหรับหนิงหนิงโอเคคือจริงๆอ่ะสำหรับหนิงอ่ะหนิงโอเคมาพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่เจอกันล่าสุดเลยที่แบบโอเคได้พูดทุกอย่างในสิ่งที่เก็บงำทุกอย่างเอาไว้นาน ในสิ่งที่รับปากว่าจะไม่คุยจะไม่พูดแล้วหนิงก็ต้องคอยแบบ
เรีย
เป็นคอยเลี่ยงนักข่าวคอยหนีนักข่าวหรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือคอยโกหกทุกคน บนความจริงที่รู้อยู่ว่ามันคืออะไร มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยไม่สบายใจเลยแล้วเวลาพอมันมีอีเวนต์หรือมีงานอะไรเนี่ยไม่อยากไปไม่อยากทำไม่อยากเจอไม่รู้จะยังไงอ่ะแล้วกับนักข่าวหลายๆคน เรารู้ว่าโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเป็นพี่เป็นน้องกันมาไม่เคยปิดบังอะไรกันขออะไรกันก็ช่วยกันเนอะแล้วต้องมานั่งโกหกเขาแล้วมองหน้าเขาแล้วก็แบบเรายังไม่ชอบใครโกหกเลยอ่ะมันรู้สึกแบบ มันก็โล่งเลยวันนั้นนะพอได้พูดเสร็จมันเหมือนปลดล็อกทุกอย่างเลย
แต่กลับ
ทุกวันนี้ก็คือกลับมาเป็น
มาใช้นามสกุลเดิมแล้วใช่ไหมคะ
พัฒนาหิรัญ
ในเอกสารยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลา
ค่ะ
ไปทำเลยแต่ว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่สิงคโปร์อ่ะ
ค่ะ
หนิงก็ได้ยินนามสกุลนั้นบนเวที หนิงไม่ได้รู้ว่าบนเวทีจะใช้นามสกุลนั้น แล้วพอขึ้นไปจริงๆอ่ะวันนั้นมันเป็นงานอินเตอร์นะหนิงเตรียม speech ขึ้นไปจริงๆต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยซ้ำแล้วพอเขาประกาศนามสกุลปุ๊บ feel แรกก่อนจะขึ้นเวทีคือน้ำตาจะไหล
อืม
แล้วพอแต่ว่าเราขึ้นไปรับในฐานะนักธุรกิจนะเราก็ต้องฮึบขึ้นไป ฮึบขึ้นไปแล้วก็เอ้าจะพูดอะไรวะ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ได้ว่าเก่งมากมายอะไรแต่พอไปอยู่ใน part ธุรกิจที่มันเป็นแบบโอ้โห ระดับแบบนั้นน่ะมันหมดกันเลยนะปณิตาหมดทางฉันพูดภาษาไทยแล้วกันเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ยิน
อืม
นามสกุลเดิม
แล้วก็ตกใจ <laughs> เรียกฉันหรือเปล่าแล้วอ้อนิดนึงแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรียกว่ามันเหมือนมันเป็นชื่อที่เราเหมือนกลับมาแล้วมี
อยู่กับเรา
ตัวเองมารักตัวเองอีกทีอะไรอย่างนี้ใช้แบบนี้ได้ไหมพี่หนิง
มันก็รู้สึกว่า เป็นการได้ยินที่ดูมีพลังดีนะเป็น
เออ
ที่แบบไปรับรางวัลแล้วก็ได้พิสูจน์ในอีกบทบาทหนึ่งของการเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจกับตรงนั้นนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แต่ก็มีใจ
นั่นแหละ
เออ
ความรู้สึกมันใจหวิวใจหายใจยังไงบ้างไหมคะในการ
เอ ณตรงนั้นมันบอกไม่ถูกมันบอกไม่ถูกว่ายังไงแต่ก็คืออยู่บนเวทีอะในหัวสมองเอ้าเอ๊ะไอ้ speech ที่เดี๋ยวเราต้องพูดมันอะไรวะแล้วรางวัลนั้นน่ะมันก็ดันเป็นรางวัลที่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเราได้รับด้วย เพราะว่าตอนแรกที่เราไปอะเรารู้ว่าเราได้รับแค่รางวัลสกินแคร์ยอดเยี่ยมเราไม่คิดว่าเราอะจะได้รับรางวัล CEO เพราะรางวัลนั้นเป็นรางวัลสุดท้ายของงาน ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นเราด้วยซ้ำอ่ะเด็กน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย มันหลายๆเรื่องอ่ะมันก็ฮะเหรอ
ความดีใจตื่นเต้นผสมกัน
แล้ว speech ล่ะแล้วภาษาอังกฤษที่เวลาขอบคุณบนเวทีเขายังไงวะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ
เรียกว่ากลับมาเป็นปณิตาพัฒนากัน
ค่ะก็เดี๋ยวเรื่องเอกสารก็ยังไม่ได้เรียบร้อยหรอกเพราะถ้าเปลี่ยนหนึ่งอันมันต้องทั้งหมดเลยแล้วซึ่งเวลาแทบจะยังไม่มีเลยเอกสารยังไม่ได้ทำค่ะ
ต้องเปลี่ยนทั้งหมด แต่สามารถคุกเข่าสามารถเป็นพันธมิตรได้หมดแล้ว
แล้วแต่สบายใจเลยค่ะจะเป็นอะไรก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วหนิงก็ยังเป็นหนิงคนนี้แหละค่ะ จริงๆไอ้พวกจะนามสกุลหรือจะตัวใช้นามสกุลตัวเองหรือนามสกุล ของคุณเขาสุดท้ายแล้วหนิงก็ยังคงให้ความเคารพคุณพ่อคุณแม่เขาทุกอย่างแล้วก็รักครอบครัวเขาเหมือนเดิม มันหนิงก็เป็นหนิงอย่างเงี้ยแหละไอ้พวกนี้มันคือองค์ประกอบที่มันเป็นส่วนข้างนอกมากๆที่มันไม่ได้สามารถมาทำให้ตัวตนความเป็นหนิงวันนี้ มันหายไป
ค่ะเรียกว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นพี่หนิงยิ้มได้กว้างขึ้นและสดใสขึ้นใช่ไหมคะ
สาธุหนิงขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ
เห็นว่าทุกวันนี้ทำงานจนไม่มีเวลานอนเลย
ขอให้มันเป็นแบบนั้นขอให้ยิ้มได้กว้างๆขึ้นค่ะ ก็จะไม่ได้โทษเขาซะทีเดียวทั้งหมดถ้าฟังในเหตุผลบางเหตุผล
อืม
มันก็สอนให้เราเรียนรู้ว่าถ้าบางครั้งเราลดทิฐิคือลดเพดานตัวเราเองลงอ่ะ เราฟังเขาเยอะๆบางที เขาก็อาจจะไม่ใช่คนผิดทั้งหมด
อ่ะ
แต่เพียงแต่ว่า เขาก็ยอมรับว่าเขาก็พลาด
อืม
ซึ่งในช่วงต้นที่เจอหน้ากันเนี่ยหนิงเองหนิงก็ยอมรับว่าหนิงก็พูดตรงเป็นคนที่พูดตรงประมาณนึงตรงจนเขาก็ คงกลัว
อืม
แต่คำว่าตรงของหนิงอ่ะมันคือความจริงจริงๆก็ยังดีที่ว่าเขารับความตรงๆของหนิงได้เร็วแล้วก็รีบพยายามคิดทุกอย่างได้เร็วมันถึงจบลงได้เพราะว่าถ้าสมมติหนิงพูดไปแล้วตรงๆว่าหนิงต้องการความจริงใจในการขอโทษต้องการการสำนึกผิดในการขอโทษแล้วหนิงพูดตรงขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็จะไกล่เกลี่ยลง
อืม
ลำบาก แต่ก็ถือว่าเขาก็ทำในส่วนของเขาได้ดีมากๆ
เมื่อเช้าเป็นการเจอกันครั้งแรก
คำไหน
รู้สึกไงบ้างวินาทีที่แบบปะหน้ากันนะคะ
ครั้งแรก
ความรู้สึกแรกที่เห็น
ก็แอบแบบว่าแอบ แบบมือสั่นเบาๆอะค่ะแอบมือสั่นเบาๆจะปฏิเสธว่าไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรก็คงแอบไปนิดนึงอะ ถ้าหนิงรับได้ถึงความที่ว่าพยายามจะแก้ไขในเรื่องที่ผิดหนิงเองหนิงก็เป็นคนที่คุยไม่ได้ยากแล้วก็ขอหนิงดีๆหนิงก็ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็คือคลิปนี้ต้องน้องต้องโพสต์ขอโทษหนิง1 ปีในไอจี
ใช่
แล้วก็ลบหลังจากนั้นลบได้
ได้ สำหรับคดีความก็น่าจะจบเพราะว่าหนิงก็บันทึกยอมความให้ค่ะ
อืม
ตัวเลขที่ตั้งไว้คือหนิงตั้งไว้ที่10 ล้านบาทค่ะแต่หนิงให้ที่3
อ่า
ล้านบาทผ่อน4 ปี